สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ กะ ตอนนี้ครับมาอัปเดตนะครับที่หลังเวทีของ ทีมงานรัตนศิลป์นี่ครับ แรงครับสาวน้อยเฮากะกำลังเดินทางมาจากบ้านแพงครับ แต่ยังไม่ถึงนะครับ เออนี่ อันนี้ก็เป็นทีม costume ของของเพิ่นเนาะพี่น้อง นะครับ เป็นทีม costume ของเพิ่นนะครับรถเพิ่นงานนี่ขึ้นได้อยู่นี่ นี่ครับ เออล่าสุดรถคันนี้ก็ขึ้นได้แล้วนะครับ เออ ว้าวว้าวว้าว ติดลิขสิทธิ์วะเนาะเพลงนี้เนาะ นี่นะครับเด้อครับบรรยากาศนะครับ อันนี้ก็เวทีของรัตนศิลป์ตาชัยราชครับแมลงของสาวน้อยเป็นแพงเรียนอยู่นี่นะครับเด้อพี่น้องครับ นะครับวันนี้ก็ประกอบไปด้วยนะครับสี่เวทีนะครับแปดหมอลำแปดคณะนะครับ นะครับ หมอลำคณะ ที่หนึ่งครับปฐมบันเทิงศิลป์ครับ ปฐมจะอยู่ฝั่งพุ่นครับพี่น้องครับอันนั้นคือเวทีของปฐมนะครับ ตรงนี้จะเป็นเวทีของอ่าหมอลำรัตนศิลป์อินตาไทยราชครับ นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับครับ ก็ขึ้นเวทีตรงนี้ครับ นี่ขึ้นเวทีมองนี้ครับ นะครับ แล้วก็นะครับ ฝั่งนู้นนะครับจะเป็น นะครับ หมอลำแก่นนครบันเทิงศิลป์นะครับ นะครับแก่นนครบันเทิงศิลป์นะครับ แล้วก็ แอบไปทางฝุ่นจะสิเป็น คณะศิลปินผู้ไทยนะครับเพิ่นก็จะแบ่งกันขึ้นพี่น้อง คือจังคณะนี้เนาะครับของรัตนะนี่ก็สิขึ้นพร้อมกับสาวน้อยเนาะครับ คณะอื่นก็สิขึ้น อ่าสี่คณะอื่นจะเป็นลุงสยามนะครับ สมจิตบัวทองนะครับ อ่าแล้วก็ อ่าหนึ่งเพชรเมืองชัยนะครับแล้วก็ น้องไม้เมืองชุมแพครับเออนั่นแหละครับเป็น ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ ฝากให้กำลังใจกันครับ ตอนนี้ทีมงานสาวน้อยก็ ทีมงานยังมาไม่ถึงครับ ยังมาไม่ถึงสถานที่จัดงานนะครับกำลังเดินทางมากำลังฮอด เอาครับพี่น้อง ทุกคณะก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องนะครับ อ๋อมันก็เบิ่งเบิ่งในมุมนี้กันนะครับ นี่ครับ อืม รัตตาก็เป็นรถเวทีคือกัน เป็นรถ อั่น ตู้ลำโพงคือกันครับ ของรัตตานะครับ แต่ฝั่งนี้ยังขึ้นบ่ทันได้ได้อยู่ เอาพาพี่น้องครับไปชมบรรยากาศรอบๆนะครับ ผมขออนุญาตสงวนสิทธิ์ในการที่จะย่างพาเข้าไปหลังร้านของเพิ่นนะครับ เพราะมันเป็นพื้นที่ของเพิ่น เพิ่นกำลังทำงานนะครับ ผมบ่สามารถเข้าไปเจาะข้างในได้ เพราะว่าเราบ่ได้รับอนุญาตนะครับ แต่ว่าเราก็ถ่ายห่างๆเอานะครับ พี่น้อง หวังว่าจะเข้าใจนะครับ เออ อ่ะ พี่น้องครับมาให้กำลังใจกันครับ สาวน้อยเพชรแพงเย็นนี้นะครับ คืนนี้นะครับ เพราะว่าขออนุญาตพี่น้องครับ อันนี้ผมบ่รู้ข้อมูลอีหลีว่าเพิ่นจะเล่นกี่โมง เล่นจักโมง เล่นแบบใดยังไงนะครับ อืม ตอนนี้เวทีรถตากก็เริ่มจะนะครับ ติดฉากติดหยังแล้วครับ เริ่มปิดไฟนะครับ วันนี้ก็หันมาไฟกำครับ หมอลำทางขอนแก่นพี่น้องครับ อันนี้คือเวทีหมอลำของปฐมบันเทิงศิลป์ครับ นี่ครับ สุดยอดหมอลำอันดับหนึ่งครับ เพิ่นว่าหมอลำหมายเลขหนึ่งปฐมบันเทิงศิลป์ครับ ทุกคณะย่อมมีชานะฉายาของตัวเองนะครับ นี่ครับ อ่า โอเคนะครับ ล่าสุดนะครับ รถลำโพงก็สามารถเอาขึ้นได้แล้วนะครับ รถลำโพงนะครับ เอาขึ้นได้แล้วนะครับ ผมก็อยากเอารถมาจอดนี่แหละเนาะบัดนี้ นี่ครับ อันนี้เป็นเวทีของปฐมนะครับ คือเขาเขาพร้อมแล้วนะครับ นักดนตรีก็เริ่มตั้งกลองแล้ว ว่ามันสิได้เช็คซาวด์แล้วบ่เนี่ย ยอดอีหลีเดะ เพิ่นทำงานเร็วอีหลีครับ ปฐมนะครับ สุดยอดมากเลยครับ ปฐมบันเทิงศิลป์ ก็บ่ได้ไปถ่ายใกล้ๆครับ ขออนุญาตสงวนคือเก่าพี่น้องครับ เอาถ่ายได้แต่หน้าเวทีนะครับ เออ เราถ่ายได้แต่หน้าเวทีเพราะนะครับ ส่วนลึกส่วนในก็มันเป็นลิขสิทธิ์ทางวงเพิ่นนะครับ เราบ่สามารถที่ไปก้าวก่ายได้เด้อพี่น้องครับ ให้เข้าใจในจุดนี้ด้วยครับ เข้าใจตรงกันด้วยครับเด้อพี่น้องครับ เออ อ่าโอ้อลังการครับปฐมบันเทิงศิลป์สุดยอดมากนะครับ อลังการนะครับ เวทีสวยนะครับ อันนี้น่าเป็นห่วงครับพี่น้องครับหันมากำตั้งไฟศิลปินผู้ไทยนะครับ น่าเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าติดลมครับเวทีติดลม ถ้าอยาก
ประกาศจากกองอำนวยการนะครับ ถนนเส้น ด้านหน้าหอศิลป์หรือตรงด้านหน้ากองอำนวยการร่วมเนี่ยนะครับ ถนนเส้นนี้จะเป็นถนนคนเดินนะครับ เป็นลัดเลนนะครับ ท่านที่นำรถมาจอดนะครับ ขอความ ร่วมมือขอความกรุณานำรถออกไปจอดจุดอื่นนะครับ ถนนเส้นตรงด้านหน้า หรือตรงด้านทิศเหนือของกองอำนวยการนะครับ ตรงนี้จะเป็น
เพิ่นท่านได้แล้วอยู่พี่น้อง
ถนนลัดเลนถนนคนเดินนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมของนักศึกษานะครับ
ของ ศิลปินผู้ไทย
ท่านที่นำรถเข้ามาจอด ขอความร่วมมือเคลื่อนย้ายรถของท่านนะครับ ไปจอดจุดอื่นนะครับ
เออ
จุดตรงนี้นะครับ จะมีบูธของนักศึกษาที่มาร่วมกิจกรรมนะครับ
อ๋อเพิ่นท่านได้แล้วอยู่พี่น้อง รถเพิ่นติดลม
จะไม่มีรถจอดนะครับ จนถึงที่เจ้าที่วางกรวยยางไว้นะครับ จะเป็นบูธของนักศึกษานะครับขอความร่วมมือนิดนึงนะครับ
อันนี้ครับ อันนี้ก็เป็นของศิลปินผู้ไทยนะครับ ของพ่อวีระพงษ์วงศ์ศิลป์เฮาครับ เออ นะครับ เออเพิ่นก็บ่ทันได้แล้วเนาะเพราะว่าด้วยอุปสรรคนะครับ ด้วยอุปสรรคนะครับ เพราะว่าสถานที่ตรงนี้มันเละนะครับ จั่งใดก็มาให้กำลังใจเพิ่นเด้อพี่น้องครับ คือผมชอบนะครับ ฉากลำของศิลปินผู้ไทยมากนะครับ คืออลังการครับ มัน มันดีมากครับ เออโชว์เพิ่นเพิ่นเฮ็ดดีแฮงพี่น้อง ฝากให้กำลังใจทุกคณะ ไม่ว่าคณะไหนก็ อาชีพเดียวกันนะครับ อยู่นำกันอาชีพนำกันครับ ทุกอย่างครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ทุกคนก็คือมาเฮ็ดงานหาเงินครับ อืม ทำงานหาเงินทั้งนั้นครับ ไม่มี เฮ็ดหาแนวอื่นแน่นอนครับ อืมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกองอำนวยการนะครับ ดูแลนะครับ ความเป็นไปเป็นมาของ อ่าทุกท่านทุกคนนะครับนี่นะครับ เอาพี่น้องครับพ้อกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับ ช่องบาสลำเพลิน Official ครับ เออ ฝากไว้เด้อพี่น้องครับ ช่องน้อยๆยังบ่ทันได้ใหญ่นะครับ ฝากให้พี่น้องเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับ ช่องนี้นะครับ อ่ะพ้อกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ สวัสดีครับผม